ไอโบเร็ว ทำกันบ้านดิเร็วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ภูลมโล
อยู่ลมโล
ไม่ใช่อยู่บ้านลองก้า
อยู่บ้านร่องกล้าครับ
จะพาหนูไปไหนเนี่ย
จะพาไปรีวิวหมู่บ้านร่องกล้าทั้งหมดเลย
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
บ่าย 3 โมง
อากาศเย็น
ไป เมื่อคืนว่าไงนะแม่คะนิ้งไง เมื่อคืนนี้แต่วันนี้ไม่น่ามีแล้วร้อน
ขอให้มี
<laughs> คอยมี จุดแรกครับ ไปถ่ายลานกลางเต็นท์กัน
ไม่เคยไม่หว่าที่เคยมา
พี่แอซื้อรถไถกลับบ้านเถอะ รอรถไถ <laughs>
ขายด้วยนะ
อันนี้ของโรงเรียนไง ไอ้เต็นท์เนี่ยเขียวๆเนี่ย น่าจะเป็นของโรงเรียนนะครับ 1 2 3อันนี้โรงเรียนนะครับ ต่อไปไปทุ่งดอกไม้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าดอกไม้อะไรจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละไปเลย
ดอกกระดาษเลยเหรอ
นู่นดอกไม้ข้างล่างนู่น
สวยอ่ะ
เอาเมื่อไหร่จะถึงนะ ยังไม่ถึงไหนเลย ไม่ใช่ไอ้ดอกข้างๆเนี่ย เนี่ยเขาชื่อดอกอะไร เออ อ๋อคอสมอส ปลอมมากสองคนนั้นปลอม อะไรนะขออีกทีนึง ที่ตรงนี้เห็นดอกด้วยสุดยอดเลยคุณใช้กล้องอะไรคะ เลน
เร็วๆพี่บอล
<laughs> เลนแคบเห็นลูกตาเนี่ยนะ
ก็ลอง
แป๊บนึง ตายายว่าไงตายาย ยังไม่ไปพูดเฉยๆ ไก่กระโดดจิกหน้านะกูจะได้คลิปเลยทำคอนเทนต์เนี่ย จับดิจับดิ
นึกถึงไก่ที่ไปที่นู่นเลยที่วัดอะที่มีนกยูงด้วย
อ๋อไก่นกยูง
สวย
เอาไปเดินทางต่อครับโอ้โหทัวร์จีนกูสุดยอดว่ะ
ทัวร์จีนมีคนเดียวครับหัวหน้าแก๊งโน่น
<laughs> เฮ้ยวันนี้เขาทำตัวดี
มันยังไม่ได้ครึ่งเลย
<laughs> ไปนะครับไล่กาแฟครับแต่ถ่ายกันเองนะครับ <laughs> ด้วยความลำบากยากเย็น ผมถามแล้วนะไอ้ขวดนี่คืออะไรอะ
ขวดนี้คือ
มันคือที่ดักแมลง ให้แมลงมาติด
แต่เม็ดสมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์มาก บนนู้นน่ะนู่นขึ้นไป ทะลุแสงได้ หมายถึงว่าถ่ายย้อนแสงแบบ แสงสวยๆอ่ะ
เราต้องใส่หนึ่งลูกโอเคหนึ่งสอง แสงดันไหวเดี๋ยวนะ แล้วใส่แว่น
ป่ากาแฟป่ากาแฟ
โอเคนี่คือในป่ากาแฟ นางแบบก็ป่ากาแฟ
อึ๊บ อ๋อเมล็ดกาแฟ
เข้ามาดูได้นะ
ครับ สีเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้
ครับสีเสร็จแล้วก็ไปตากแล้วก็ไปคั่ว
ตัก
ไปอบแห้งให้มันเป็นเม็ดที่พร้อมจะชงนะครับ
อ๋อ โอเคครับมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ เมล็ดกาแฟเมื่อกี้นะครับแช่น้ำเสร็จเขาเอาไปปั่นเอาเปลือกออกเหลือเป็นสีขาวเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เก็บไว้ปีหนึ่ง
กว่าจะได้เป็นกาแฟ
สามารถเก็บไว้ปีหนึ่งคือได้เป็นปีเลยเก็บไว้ จะไปเอาไปทำกินเลยก็ได้หรือ ยังไม่ทำก็ได้
เบสทำอะไร
นี่ก็รีสอร์ทนะครับ
เบส
นี่นะครับร้านกาแฟ พี่ที่เขาบดกาแฟกันเมื่อกี้นะครับ เพื่อจะมาอุดหนุนนะ
โจ้เดี๋ยวหนูเห็นรอยรถป่ะรอยรถที่เท้าอ่ะยืนบนรอยรถอ่ะ จะสวย ถอยพี่อ่ะ เอาเลย
เราว่าแย่งกันเลยเว้ย
ขอรูปนึง
โอ้ยระวังล้ม ตอนท้ายนะที่เราจะไปกันจะไปปิดพระอาทิตย์ตกกัน บนวัดอีกไกลแต่หมายถึงว่าเนี่ยตรงนี้มันชมพูนะแต่พอใกล้ๆแล้วมันไม่ชมพู ถ่ายไกลๆก่อนก็ได้
รถมาครับ
เดี๋ยวจะแวะเข้าน้ำนะครับทัวร์จีน
กระเป๋ายังน่ารักเลย
ไปครับเข้าน้ำครับ ห้องน้ำโรงเรียนนะครับ ก่อนจะไป กันต่อ
ไหนน้องจะถ่ายกับหนูเหรอ
20 บาทเก็บตังค์เลยอย่างงี้ เอานั่งลงคนแก่นั่งลง นั่นแหละโอเคพร้อม1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วข้างหลังยังกำลังมายังไม่หมด1 2 3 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 1 2 3โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเค Thank you very much.
Thank you very much.
ห้องน้ำโรงเรียนนะครับ
มายืนลอยปวดเยี่ยว
หัวหน้าแก๊งทัวร์จีนครับ
ข้างหน้าไฟ
ที่บ้านเราเป็นไง หนอนแดงตั้งแต่ตัวเล็ก <laughs> ไปไหนแล้วเดินผ่านก็พอ โบซูชิปังไปลุย นี่แหละเขาทอดแล้วไง
เป็นเหมือนทอดแล้วแต่อยาก
อันนี้ยังไม่ทอด
ถ้าอร่อยกลับมาซื้อใหม่นะคะ
ครับ
ยืนถ่ายรูปหน้าร้านได้ไหม ได้ แม่ค้าก็ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ค้าเขาชอบอยู่แล้วช่วยทำการตลาดอะจะได้คนมาเที่ยวเยอะ
ใช่โอ้ยเยอะเกิน
เยอะเกินแม่ค้าไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอเค1 2 3มีที่เดียวในโลกนะครับ
คนละ35นะ
ใช่ที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียว ใช่
ให้มาซื้อกินตอนเข้ารีสอร์ทดีกว่า
ไปชิมเลยชิมเลย
พี่เราชิมก่อนถ้าไม่ได้ทานซูชิปังมาไม่ถึงบ้านล็อกกา
ใช่ไหม เท่าไหร่ดีกว่าคำถามแรก
เอามาชู
ต่อไปนะครับจะไปวัดนะครับ เดินอีก8 โล
ดูกล้องยิ้มยิ้มยิ้ม ดาราเนี่ยคนนี้เป็นดารารู้ลูกเป็นดาราภาพยนตร์เนี่ยอะไรนะ
ตอนนี้พี่วอนจะพาไปไหนอ่ะ
ไปวัดไปรอดูพระอาทิตย์ตก
อ๋อพระอาทิตย์ตกอยู่บนวัด
ใช่
โอเค
เมเปิลแดงครับระหว่างทางนะครับโรยหมดแล้ว
ไปถือว่าสวยดี
ขอทิวด้วย
ร่องรอยเมเปิลแดงนะครับ ทางขึ้นวัดนะครับ ซึ่งมันโรยหมดแล้วนะบนข้างบนไม่มีแล้วนะครับ มันหล่นหมดแล้ว
แต่ว่ามีความชื้น
กุฏิปูพรมครับ เป็นไงพี่แอนนิ่มไหม โบ ไปเล่นหมาดิ
เออไม่เอาอะ
ไปดิไปเล่นหมาเร็ว ไปเล่นหมาก่อนไปเล่นหมาเร็ว เฮ้ยไปเล่นหมาเร็ว ไปเล่นหมาเร็วไอ้โบเร็ว ไปเอาเล่นหมาเร็ว
ไป
อ่อนจริงๆว่ะ ชื่อจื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 อ
นี่ลูกนะ
สวัสดีจือจือ
มางี้ก่อนลูกหันมางี้
โอ้มีไก่วันเกิดด้วยโอ้เยอะเลย
ไก่ไม่เกิดมาให้น้องเจ2 ขวบกับ3 วันนี้
อ๋อ2 ขวบ 3 วัน
ไอ้โบ2 ขวบ
โอ้เพิ่ง
250 เมตรครับจุดชมวิว อันนี้อารมณ์วัดป่าเลยนะเหมือนสุราษฎร์อารมณ์นั้นนะ รออะไรเจ๊
อันนี้คือทางขึ้น มาชมวิว
ห้องว่างไง ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายนั่นก่อนไอ้ดอกกระดาษไง
ดอกกระดาษ
โอเค
ดอกที่ไม่มีวันตายแต่ว่าโดนน้ำแล้วจะหุบ
มั่วไปเรื่อย
หนูพูดเรื่องจริง
ไอ้นี่ให้มันไม่ให้เดิน
เงาเต็ม
โอ้ยปลอมสุดๆ เขาก็ปีนโต๊ะกันมั่งอะไรมั่ง มุดไปก่อน แล้วก็ไปรอรับฝั่งนู้นไง ให้ยื่นของกันไป เออไปเถอะ มารูนี้นะครับ หัวก้มไปอีกตาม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 อีกไปอีกไปอีกไปไปไปพ้นไปรอรับฝั่งนู้น ของยื่นไปของยื่นไป ไอ้เบสรับของก่อน เออไปไป
ช่องทางธรรมชาติรู้จักว่า
นู่นนะไป ไปเลยลุยดูสินะให้ไปถ่ายดอกกระดาษนั่งถ่ายดอกหญ้าซะแล้ว โอ้ดอกกระดาษอยู่ง่วนไปเลยแต่ล้วนสุดยอดว่ะ ผู้นำ อยู่ในหุบเขาอะจานโบอะ อ๋อมันฟุ้งควัน
เออมันกำลังฟุ้งควัน
ปลอมสุดๆไอ้เบ้มึงไปนั่งซ้อนมันมึงไม่เห็นหน้ามึงอะ
ไม่หน้าก็จะดำ
เออถ้าข้างๆอย่างเงี้ยได้ ไอ้โบจะหันไปได้บันหันขึ้นเหมือนเดิม ไอ้เบ้มึงถอยหลังอีก มึงถอยหลังให้มันห่างกันเออประมาณนี้ ไปรอพระอาทิตย์กัน หามุมรอพระอาทิตย์กัน แล้วกลับทางนี้ อีลิทโบ อ่อนจริง รอพระอาทิตย์ตกนะครับ โฟวิวโฟวิว เสียวเลยอะบอกเลย ไกลแล้วพี่ปี อีกนิดเดียว โบพระอาทิตย์ตกแล้วเป็นไง
เหมือนอยู่คนละโลกกับเมื่อกี้ เริ่มหนาวดูแม่ดิ
หนาวหูเลย
มันพอ
<laughs> เพราะว่ามันคอพันแล้วแค่พระอาทิตย์หายเนี่ยนะ
พัน
เดี๋ยวเราจะกลับอีกทางนะครับ ลงทางดินทางนี้นะครับ ซึ่งจากบนนี้เราก็เห็นรีสอร์ทแล้วนะครับไอ้หลังเขียวๆนะครับ ลงมาเดินกันนะครับว่าไกลแค่ไหน
มันจะเป็นลูกน้อยอยู่เลย มันร้องหาคน มันร้องหาคนที่จะมาพามันกลับบ้าน พ่อมาพ่ออยู่นะ พี่เข้าไปดิ สมมุติว่าเป็นพ่อมัน
ขึ้นมารูหน้าโบสถ์นะครับ รูนี้นะครับ ถึงที่พักแล้วครับ อ้าวว่าไงโบเป็นไงบ้าง บ้านร่องกล้า
ดูดิคนอยู่ข้างบนเต็มเลย
โอเค เจอผู้ลมโบพรุ่งนี้
โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้า6 โมง
เป็นแหนมแน่ไอโบ
โอ้จับมือแน่นเลยวะ
ก
จับมือแน่นเลยเนี่ย
ล้ามแดง แก้มแดงแป๊ด
โลชั่นทา
ฮะ